สวัสดีครับทุกคน เย่ก็วันนี้นะครับก็มีของมาส่ง แต่ว่าเราไม่ได้จะมา unbox นะครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมา ก็เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันก่อนดีกว่านะว่าของชิ้นนี้เนี่ยมันคืออะไร ของชิ้นนี้ก็คือ อุปกรณ์ในการปั้นนั่นเอง เย่ใช่ครับ วันนี้เราจะมาปั้น Clay tray กัน ก็ครั้งนี้เป็นการปั้นครั้งที่สองของเรานะครับ ก็อันนี้เป็นผลงานชิ้นแรกเนาะ ก็จากที่ทุกคนเห็นมันก็ค่อนข้างที่จะเละนะคะ แล้วก็นอกจากมันจะเละแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เลยอยากจะมาแก้มือเนาะ ก็จะเป็นยังไงไปรอดูกันเลยครับ เย้ สิ่งที่เราควรเตรียมสำหรับการปั้นนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยเป็นแผ่นพลาสติกรองปั้นนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่นำมาใช้รองปั้นได้ สองก็จะเป็นดินปั้น อันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้เลยเนาะ ก็สามนะคะ ก็จะเป็นไม้หรือที่นวดแป้งนะคะนำมานวดคลึงดินปั้น สี่ก็จะเป็นแก้วใส่น้ำเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำเนี่ยเพื่อทำให้มันปั้นง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ดินติดกัน ห้าก็จะเป็นเครื่องมือในการปั้นเลย แล้วก็อันนี้เนาะเรามีสมุดที่เราร่างแบบเอาไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าเราร่างแบบเอาไว้ก่อนเนี่ย เวลาทำเนี่ยมันจะได้ทำง่าย ก็อันนี้เรามีแบบที่เราร่างไว้เยอะมากๆ แต่วันนี้เราจะมาทำอันนี้กันที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็เคาะสีลงไป ก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เย้ ก็นวดดินเนาะ แล้วก็คลึงดิน แล้วก็ทำให้มันได้ความหนาแล้วก็ขนาดที่เราต้องการ ตัดเป็นรูปทรงตามแบบเลย แล้วก็นี้เราใช้เครื่องมือเนาะมาทำตรงขอบให้มันแบบมีความมนๆเนาะเหมือนในแบบ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดตรงที่มันเป็นรอยหรือว่าไม่เรียบเนาะ แล้วก็มาทำขอบกัน ตรงขอบก็เหมือนกันเลยนวดคลึงดินให้เป็นรูปยาวๆ แล้วก็ตัดออกมาเป็นเส้น แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ตัวฐานเนาะ ทำรอยแบบนี้เพื่อทำให้ตัวขอบมันติดง่าย แต่ว่าอันเนี้ยคือขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วทุกคนก็คือการติดมันเข้าด้วยกันนั่นเอง ก็ใช้อุปกรณ์ใช้น้ำช่วยเนาะ เพราะว่ามันยากมากๆ เกลี่ยให้มันเข้ากันเลย ก็ทำขอบด้านนอกแล้วก็ทำด้านในด้วยเนาะ ทำวิธีเดียวกันเลย ทำให้มันแบบเป็นชิ้นงานเดียวกันนะทุกคน แบบไม่มีรอยต่อเนาะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้จนแห้งเลย อันนี้เราทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วัน หรือว่าจนกว่าดินปั้นจะแห้งสนิทเลยนะคะ พอแห้งแล้วเนี่ยเราก็ทาสีเป็นสีขาวเป็นสีรองพื้นเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเรามาเปลี่ยนสีเป็นสีดำ ก็ทาสีลงไปเลย เพราะคิดว่าสีดำน่าจะสะบัดสีออกมาแล้วแบบสวยกว่า ก็ทาทั้งขอบแล้วก็ทาด้านล่างฐานด้วยเนาะข้างใต้ ก็พอทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขอสีกันนี่ก็ขอไปเลยอันนี้เราใช้สีชมพูเขียวม่วงเหลืองฟ้าขาวเนาะ ก็จะใช้หลายสีนิดนึง เพราะอยากให้มันดูเป็นกาแล็กซี่ ก็ขอขอลงไปเลย พอสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทาเคลือบเพื่อทำให้ชิ้นงานเนี่ยมันแข็งแรง แล้วก็ทนทานต่อน้ำเนาะ ก็คือกันน้ำนั่นเอง ก็ทาเคลือบประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ นี่ทาลงไปเลยทาเหมือนตอนทาสีเลยเนาะ ทาขอบแล้วก็ทาตรงข้างใต้ฐานด้วย เย้ เสร็จแล้วครับทุกคนก็เอาไปใส่ของได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย้